หิวข้าวบนรถมีใครเคยเป็นเหมือนผมไหมครับ นี่เลยวิธีแก้ของผมก็คือ ผมจะพกน้องมีเร่ไปด้วยเนาะเพราะว่าน้องมีเร่เนี่ยก็พกพาง่ายแล้วก็ดื่มง่ายนะครับ เพียงแค่ใส่น้ำ สามร้อยมิลลิลิตร เท่านั้นเองนะ ยิ่งเป็นน้ำเย็นยิ่งอร่อยนะทุกคน นี่แล้วก็เอาน้องมาฉีกซอง เทไปเลย เห็นไหม นี่นี่เท่านี้เองนะครับ แล้วก็ปิดฝาเตรียมตัวเขย่าเนาะปิดฝาดีๆรับรองว่าไม่เลอะรถแน่ๆนะเช็ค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 เขย่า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 นี่เลย น้องละลายไม่ยากนะครับ นี่เขย่าแค่นี้เอง เท่านี้ดื่ม ได้แล้วสารอาหารหนึ่งมื้อโปรตีน ยี่สิบห้ากรัม หนึ่งร้อยหกสิบ แคลอ่าเรียบร้อยจบไปหนึ่งมื้อนะฮะ ขับรถต่อจ้า